พ่อเฮ็ดหยังให้ถังกินพ่อ ถังถ่าอยู่เด้ โอ้ย จะมันโดนฮ้ายนอนแล้วเด้ กลืนน้ำลายเหี่ยแล้วเหี่ยอีกอยู่ อีพ่อสาเนาะ โอ้ย จะได้กินบ่น้อหมูยอ โอ้ย ตาเพิ่น ตาเพิ่น ผมสิได้กินหมูยอนำอีพ่อบ่ ถังถ่าอยู่เด้อพ่อ
เอา มึงย่างไปใส่ เอามากิน
หมูยอ อย่าบังคับ อย่าบังคับ เดี๋ยวถังไปกินเอง เจ้าบังคับข่อยมีพิรุธเด้อ
ผสมยาไปกิน เอา บ่ได้ใส่ออกมานั่นดอก ทิ้งเลย
ไปแม่ ไปถัง ไปแม่ ไป ไปนำก้นไป เร็ว ไป